สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้นะครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับผมก่อนเข้าไปรับชมแนวทางขอฝากคำเตือนทุกครั้งแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆช่วงนี้นะครับแนวทางก็เดินไม่ดีเลยนะครับน้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบแล้วยังไงค่อยตามนะครับเนาะนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคใหม่นะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ ของเราเมื่อวานนี้ก็หลุดนะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวเรามารับชมวันนี้เลยดีกว่านะครับเพราะว่า ผมก็เวลาน้อยนะครับพี่เวลามีน้อยนะครับเพราะว่าทำแนวแนวทางในกลุ่มด้วยนะครับ วันนี้หวยลาวสตาร์นะครับที่ผมคิดคำนวณได้นะครับพี่ๆผมให้ไปที่ วิ่งไปที่ห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นในที่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด นะครับ เม็ดเดียวผมให้ไปที่ ห้าหนึ่งหกนะครับ เมื่อวานนี้ยังดีหวยลาวพัฒนามาช่วยนะครับพี่เนาะนะครับแนวทางอื่นนี้เดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ไอ้หวยลาวพัฒนาช่วงเย็นนั้นมามาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเด่นก็จะเป็นที่หนึ่งหกนะครับพี่พี่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าหกนะครับ อันนี้หวยลาวสตาร์เนาะบ่ายสามสี่สิบห้านะครับ ส่วน ลาวสตาร์ vip นะครับผมได้ ได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่พี่ ก็คือให้วิ่งไปที่ห้านะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหนึ่ง นะครับผม ก็จะเป็นในที่ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะครับ สามตัวผมให้ไปที่ ห้าหนึ่ง สี่นะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับหวยลาวสตาร์เนาะแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับอย่างที่บอกชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับวันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ